Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจเจพามาเล่นเกมผีหลอกน้อยนะจ๊ะ เกมผีหลอกน้อย เราก็มีเงินทุนมา 741 บาทนะคะ แล้วก็เล่นเบ็ด10 บาทแล้วกันเนาะ โอเค เปิด auto ไปที่ 50 หมุนเทอร์โบไปเลยจ้า เมื่อกี้เจ๊ไปเล่นเกมใหม่มาก็คือแบบอ๋องมาก แต่ว่าเกมนี้ก็คือเข้าฟรีไปเลยจ้าเปิดหัวคลิปไปเลยจ้าทุกคน ยังไงดีแม่ ยังไงดี เข้าฟรีอ่อมไหมจ้าเนี่ย อ่อมไหมเอ่ย คูณ5แล้วนะคะ 4รอบสุดท้าย โอ้โห เงียบอย่างยาวอะครับ เหมือนเข้าฟรีแบบไม่ได้ตั้งใจก็เลยแบบอย่าเพิ่งแตกแล้วกันนะ อะไรเงี้ย132 บาทนะคะ น้อยมาก โอเค สู้ต่อค่ะ สู้ต่อ อย่างน้อยก็เป็นการหมุนฟรีเนาะ ได้ทุนมาเพิ่มอีกนิดหน่อยเรื่อยๆจ้ะ คูณ4แล้วค่ะ แต่กระดูดกลับเนี่ย มาอย่างสูสีกันเลยนะจ๊ะ ไหลสูงสุดก็คือคูณ4นะทุกคน ไหลไปที่คูณ3ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ขึ้นหลักพันแล้วค่ะทุกคน ขึ้นหลักพันแล้ว เรามีทุนมา700กว่าบาทนะ เข้าฟรีแล้ว ยังไงดีรอบนี้แก้ตัวหรือเปล่า แก้ตัวไหมจ๊ะ รอบนี้แก้ตัวไหมเอ่ยโอ้โห อย่างอ่อมครับ ไม่ต้องเข้าฟรีละมั้งแบบเนี้ย ให้ฉันหมุนอยู่ข้างนอกเถอะ ไม่แตกเลยแม่ 2 บาท 50 สตางค์ขอบคุณขอบคุณมาก ใช้ไม่หมด ซึ้งในน้ำใจที่สุด ขออนุญาตแตกข้างนอกนะจ๊ะ ฉันไม่อยากเข้าฟรีแล้วโอเคเนาะ ได้ยินที่ฉันพูดใช่ไหม ไหลไปเลยจ้ะที่คูณ6และคูณ7และคูณ8ค่ะทุกคน คูณ9แล้ว ได้ไหม อย่างปัง ขออนุญาตแตกอยู่ข้างนอกนะ ขออนุญาต จริงๆ พูดจากใจ ฉันใช้เงิน การหมุนฟรีไม่หมดจริงๆ ดูดกลับแล้วจ้าทุกคน แต่ยังไงเธอก็ไม่ชนะฉันหรอกนะจ๊ะ เพราะฉันเล่นแค่เบ็ด10 บาทจ้า ไหลอีกหน่อย เมื่อกี้ไหลสูงสุดที่คูณ9นะทุกคน มาแล้ว ไม่ไหลหรอ ไหลอีกรอบ นี้ เฮ้ย ได้คูณ2เอง50หมุนกำลังจะหมดไปนะจ๊ะ ทิ้งท้ายหน่อยไหมล่ะ ทิ้งท้ายหน่อย เฮ้ยหนอ50หมุนหมดไปนะคะเปิดอีก50หมุนนะ ไปเลย แต่ไม่เพิ่มเบ็ดนะจ๊ะ เอาเบ็ดเท่านี้แหละ มันปังแล้วแม่ โอ้ยพูดมากเจ็บคอวะ ได้เรื่อยๆเลยแม่ คูณ5แล้วจ้า คูณ6ครับ ถึงจะเป็นการแตกตัวถูกแต่ตัวคูณมาเด้อ คูณ8แล้วแม่ คูณ9ค่ะ และคูณ10ทุกคน ไหลไปที่คูณ10เรียบร้อยครับ โอ้โห อย่างปังเลย605 บาทนะคะ ทุนเรามา741 บาทใช่ไหม เราได้มา 2,000 แล้วนะทุกคน เฮ้ยว่าไม่ได้นะเว้ย ดีกว่าเกมใหม่ที่ไปเล่นมาเมื่อกี้อีกนะ เกมใหม่เมื่อกี้มีทุนไปเท่าไหร่วะ500มีทุนไป500ได้มา700อยากร้องไห้มากไปเสียเวลาหมุนเป็น10 นาที20 นาทีเลย เมื่อกี้ ใครอยากตามมาเล่นใครอยากตามมาลองเกมใหม่ในค่าย PG หรือว่าเกมไหนๆที่แบบ เจ้ลงไว้แล้วมันแบบปังๆนะก็ตามมาเล่นแล้วคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็มาได้เลยจ้ะ ปักหมุดไว้รอแล้วนะ หรือว่าใครอยากจะบอกให้เล่นเกมไหนให้ดูหน่อยสูตรตามนี้นี่นี่อะไรเงี้ยก็บอกได้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้กันอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะ ไหลจ้ะ ได้5 บาทเอง ดูดกลับแล้วทุกคนทรงดูดกลับแล้วเปิดออโต้50หมุนตรงนี้ก็คือแบบดูดกลับแล้วนะ โห ยาวเลย7หมุนเขาดาวแล้วนะเขาดาวนะ5หมุนสุดท้ายค่ะ เปิดมา100หมุนนะทุกคน เบ็ด10 บาท100หมุนนะจ๊ะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะแบบสวยๆเลขสวยมากนะคะ ใครอยากตามมาเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะแล้วก็ตามมาเล่นได้เลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะจ๊ะเงินทุนเรามา741 บาทเราได้มา 1,946 บาทกำไรก็ได้อยู่นะแม่ครึ่งครึ่งนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?